มันออกสี่หกมาหน่อยวันนี้สี่หกสี่ด้วย
เออ
มันออกสี่หกหกออกหกสี่วันนี้
โอ้ตัวไหนก็ล่างอ่ะที่ว่านั่งขาขึ้นเลย
สองเจ็ด
ล่างตรงๆเลย
สองเจ็ด
สองเจ็ด
เลขบนบบเลขบนออกตัวกลับมาไป
งวดวันที่หนึ่งตุลาเนี่ยมัน
มันออกสี่หกมาวันนี้ออกหกสี่วัน
โอ้บนอ่าครับผมสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องมหาเฮงพาม่วนครับผมเนาะเอาเป็นยังไงบ้างพี่น้องเนาะหลังรัฐบาลไทยออกไป ชุดสามตัวบนหกสี่หก ล่างห้าแปดครับผมเนาะ หนึ่งในนั้นพี่น้อง เซียนขุนไกรครับผมเนาะ บนอย่างเดียวไม่ต้องกลับ ไปได้ทั้งตรงทั้งโต๊ดพี่น้องเนาะเอาเพิ่นไหมา สี่หกแปดครับผม เนาะ ออก หกสี่หกครับผมเข้าไปที่สี่หกเด้อพี่น้องเด้อ เต็มเต็มครับผมเนาะเอามือนี่พร้อมปล่อยแล้วพี่น้องไม่ต้องรอนานครับผมสำหรับแนวทางเซียนขุนไกร งวดวันที่หนึ่งตุลาเด้อพี่น้องเด้อเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม เดี๋ยวเป็นตัวใดงวดนี้ฟันตัวใดรอติดตามไปพร้อมๆกันครับ เกี่ยวล่าง ไม่สนดับวสันพี่น้อง อ่า อ่าเป็นยังไง สวัสดี เอฟ ซี เร็วอ่าครับผม มานกันคักปะ
ร้อยเดียวนึง
เฮ้ย
ร้อยเดียว
ถือร้อยตัว
ร้อยบาท
ป้าโท
ร้อยบาท
บนอย่างเดียวพี่น้อง ไม่เกี่ยวล่างวสัน ปาโทปาโท
ล่างได้หาเปลี่ยนหรอกกติล่างผมบนลงล่างเลย
เด้ อันไฮมานี่เด้ไปได้ไหนนี่อันที่ว่าบนอย่างเดียวนี่ทั้งตรงทั้ง ไปกลับนี่พี่น้องนี่ชุดนี่เราเพิ่นไฮมาเมื่อนั้น
เขาเจ้าให้มาเขาเจ้าบรรลุให้มา
อ่าเอาโชว์ขึ้นมาดู นี่บ่ชุดนี่บ่ บนอย่างเดียว
อืม
สี่หกเข้าบนเต็มๆพี่น้อง บ่เกี่ยวล่าง อ่าบ่สนดับว่าสั้น
ที่หกแปด หาตัวจับยาก
อ่า
ว่างยักเทียมาหาเอง
โอ
โอ้ยพวกอัตว่างพี่น้องแล้วมาตะมืดคำคำ
้ คน คนดังช่วง
คนดังดังเรายิ่ง
บ่อยากว่าง อ่าน้ำหาตัวยากให้เรียกคือน้ำหาตัวยาก
นั่น
หารับจ้างเนาะ
อืมได้ร้อยตัวว่าสั้นพี่น้อง
ว่าเป็นร้อยบาทร้อยบาทเลย
เฮ้
ร้อยบาทไม่ไม่เงินไหม
ร้อยบาท
นี่ร้อยบาทนี่
โอ้ว่าเป็นร้อยตัว
บ่เดี๋ยวร้อยบาทนึง
โอ้ย
เจ้าตัวยังใส่ซื้อ
โทษไปที่เสียงว่ามันเป็นร้อยตัว
บ่เราร้อยบาทยังไม่เงินเนาะ
พอได้
แม่ตุ่มเลยบ่
พอได้ดีใจน้ำมาสั่นป้าโตเขาเต็มเต็มแล้ว
ร้อยบาท
เอาเต็มเต็มแล้วไม่สิบ่เห็นหน้าจักเทียติ
อ่าบนอย่างเดียว เพิ่นว่าบนอย่างเดียวพี่น้อง
นี่สี่หกนี่
น่ะ
นี่ซ้ำนี่ดิ
อ่า
อันนี้มาชุดเอ่อชุดบนบนนี่มาเอง
ที่ บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียวไม่บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่าง
อ่า อ่า อ่าโอ้
อืม
เอามือนี่มามือนี่มาสิมาปล่อยอะไร
ชุดไหน
สามสามตัวล่างครับสามสามสองอันสามตัวล่าง
เฮ้ เลขลับเลขลึบบ่หรือว่าเลขแบบไหน
ล่างข้างบนเลย ขาเงินหมด
เฮ้
เอากันเลย
ขาขาเงินหมด
เอา
อืมขาเงินหมด
ถือแล้วหารับให้บอก
อืม
พาเอาเงินเลย
อืม
ว่าจะซื้อสามตัวนี้บ่
ตามอันล่างมาตามคู่เนี่ยอยู่ในเงินเนี่ย
โอ้ว่าจะซื้อชุดที่เจ้าสิให้มาแม่นบ่นี่
เหนือ
งวดวันที่หนึ่งตุลานี่แม่นบ่
ล่างนี่ล่างเนี่ย
ฮะ
ล่างก่อนล่างล่างเอาล่าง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 
ชุดบนท่านมาติ
มาแล้ว
โอ้ตะวันหนักลาง
อืม
อืม
โอ้
มันไม่มันไม่มันไม่เลยครับนะ
ปาโทบ่เคยได้ยินจักเทียพี่น้องซื้อแล้วบ่ต้องกลับว่าซั่น
บ่บ่
นั่งทาเงินเลย
อืม
ตั้งเมียบ้านเทียเดียว
ไม่ใจนี่ตัวถ้าถ่ายไปซื้อ
ปาโทปาโท
ไป ไปซื้อใบสองว่ะ
ปาดบ่ธรรมดาเลยพี่น้องปันใดว่าหันถือเป็นร้อยเอองวดนี้สิว่านั่งทาเลยอ่าล้างความแม่นบ่
ร้อยบาท ล่าง
ชุดนี้ชุดมั่นใจเลย
อืม
ป้าโทไปหาเฝ้าไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ได้พี่น้องเด้อคันว่าป่านมันโพดแล้วบ่ธรรมดาดินี่โอ้แต่ว่าจะปล่อยชุดเต็มแม่นบ่ทั้งบนทั้งล่าง
บนข้างล่างนั่นแหละบนข้างล่าง
อ่า มีจักคูมีจักคู
ล่าง บนสามล่างสามเนี่ย
โอ้บนชุดบนสามตัว
อืม
สามสามชุดแล้วก็ล่างสามชุดแต่ว่าสิมีตัวเน้นให้อยู่นั่นบ่
วิ่งบ่วิ่งบ่เอาวิ่งบ่
ฮะ เอาบ่วิ่งแล้วจับคู่รถ
เอาวิ่งน้ำตัวอย่างนี้ไหล
อ่า บ่ต้องมาวงมาวิ่งมันเมื่อย
อืมเนี่ยเตี้ย
มันมันตัวนี้กับเมื่อย
เอาจับคู่เลยเป่งๆเลยให้เขาเจ้าไปซื้อลอตเตอรี่รถ
เอาใจมากในสองเกตล่างเลยนี่
ฮะ
มากสองเกตล่าง
โอ้สองเจ็ดลาง
มากสองเกตล่าง
โอ้
ตัวซื้อตัวเก้านี่ข้างบนมันออกสี่หกมาหน่อยวันนี้สี่หกสี่ด้วย
ฮะ
มันออกสี่หกหกนี่ออกหกสี่ด้วยวันนี้
โอ้ตัวไหนก็ล่างอ่ะที่ว่านั่งขาขึ้นเลย
สองเกต
ล่างตรงๆเลย
สองเกต
สองเจ็ด
เลขบนบบเลขบนออกตัวกลับมาไป
งวดวันที่หนึ่งตุลาเนี่ยมัน
มันออกสี่หกมาวันนี้ออกหกสี่บัน
โอ้บน
ฮะ
วังหันสี่หก
ออกสี่หก มันนี่สี่หกสี่บัน
บานนี่สิออกหกสี่
นี่กลับกลับกัน
อันนี้คือชุดบน
คือบนหกสี่
แต่ว่าล่างนี่
สองเกต
สองเจ็ด
อืม
ปาดโทคือซื้อแล้วนั่งหาเงินเลยเลขตัวนี้
หามันเนี่ยให้มันคุยเนาะ
ปาดปวดแล้วปวดแล้วพี่น้องอ่าปาดโทปาดโทมันสิอัน
ไม่เอาตัวกลับมันก็ไปซื้อเนาะ
ขาไก่บ่ถอนขนบ่บ่ถอนขนกินฮอดขนหุ่นตัวนี้คือเขาเจ้าว่าตัวนี้
อ๋อให้มาให้มากระซื้อเราไม่คุยหรอกมากระซื้อเอาใจใจ
ฮะ โอ้เลขชุดนี่
อืม
อ่ะสองเจ็ดนี่
สองเกต
เพิ่นหมันกับเลขสองเจ็ดนี่พี่น้อง
เบิดปีดิ
หมดปีดิ
อืม
คำว่าสองเจ็ดออกนี่เพิ่นว่าเพิ่น อ่า
เขาคักเขาเนี่ยติดสี่หกนี่ โอ้ยเสียงกรีดการเลยบ่หลังอ่ะสลากกินแบ่งพุ่งหมุนออก
สี่ สี่หลายขึ้น สี่หลายขึ้นหน่อยมาสี่หลาย
สี่หกแตกตึ้มเลยบ่หาโตก็ไม่ได้เห็นพี่น้อง
เออ ห้องเสียงหลงทั้งหมดเฮียนเลยเพราะว่ามัน
มันขั้วแตก
เออขั้วแตก
ที่สองคู่เนี่ยสี่ศูนย์หกสี่หกเนาะเท่านั้นแหละ
โอ
ซื้อศูนย์หกกับ้สี่หกแค่นั้นเหรอว่าได้กลับอีกต่างหาก
อืมหลายคนหน่อย บ่
งวดนี้ลาง
สี่หกเป้งเป้งฮะ
ลางนี่
สองเจ็ด
อืม
บนเลขบ่ไปเอาที่เก้าเอากลับมาตัวเก้า
โอ
พอ้ดีมันว่ามันมันฝันนะ
ไผฝันว่างไหน
ฮะ
ฝันว่า
ฮะ
เจ๊เด็กมาถือไล่มันว่าเด็กมาถือไล่เนี่ยมันเลยเห็นสมมติมาถือไล่มันว่า
พันมา ฮะ เออ
เรากลับมาสิมันว่า มันออกสี่หกหกสี่เบ้อกินว่าเอา
โอ้โห โอ
ว่าเจ๊เด็กเขา
้
ฝันฝันเห็นผู้ใดเขียนให้
คอยฝันว่ากันคอยเจ๊เด็กมาถือไล่นะเห็นว่าบัดนี้มันมาถือไล่ตัวกลับมาแบบนี้เห็นว่าอย่างเนาะ
เออ
อื
เออ
มันบอกสี่หกมันออกสี่หกมาหกสี่วันเรากลับมาสิแม่
ม อืม
อืมโอ้หมายถึงว่ามันอาจจะมาถึงไล่มันอาจจะเป็นตัวกลับ
เราเดี๋ยวกลับมา บอกคนบอกว่าขอเขียน
จากหกสี่หก
ขอเขียนเลขนะขอเขียนเลขบ่เขียนเลขนี้ว่าบ่ถึงทางบางสี่บอกกลับมาบาง
เออ
อ่า
สี่บอกกันนะ
กลับมาก็สิเป็นยังมันจะว่า
มันแต่สี่หกหรือหกสี่มัน
โอ
ก็เป็นหกสี่
้
มาเป็นเก้าสี่ติ
บ่ เอากลับกลับเนาะกลับเนาะกลับมาสิไหม
อันนี้ฝันจะต้องว่าคุณบอก
ฟันมึงจับที่มือเนี่ย
โอ้สามสี่มือขึ้นหลังพี่น้อง
อื ม
อืม
อืม
ปาดโทษปาดโทษฝันลัด ฝันลัดเลย
เมื่อฝันอยู่เมื่อฝันที่กันเมื่อเรียกออกฝันที่กันว่าหกสองตัวเนาะหกตัวหนึ่งหกตัวหนึ่ง
อืม
เฮ็ดได้ก็ออกสี่หกสี่หกแม่เนี่ย
อืม เจ้าก็เลยฟันแต่สี่หกอย่างเดียวว่ามีหกสี่เลย
บ่หกสามตัวพอบอก
เอ้าไม่ได้
อ่า
นะบอกเลย
กลับ สมวัติเซียนตัวนี้
โอ้โทษโทษจักคักบ่คักล่ะ
อ่าสี่หกไม่ได้กลับน้องจะคักบ่คัก
งวดนี้คิดว่าซื้อแล้วทาเงินเลยเพิ่นว่า
เอาหันใจข่อยว่าใจของเจ้าใจใจคนเนี่ยแต่ใจคนเนี่ย
เออ เอฟ ซี สิมักบ่มักนำ
บ่ใจข่อยข่อยข่อย
เรื่องของเขาเจ้า
ข่อยว่านี่ เอาสองเกตบนเนี่ยเอาสองเกตล่างเนี่ย
อ่า
หกที่ตัวเก้าเนี่ย
เอา
โอ
กับหกสี่บ่
้
หกสี่หกสี่
สองเจ็ดกับหกสี่
หกสี่บน
โอ้เอาบนกันกระตัวบนกับเก้าตัวนี้
อืม
มันก็จะที่หกกลับมาหกสี่
อ่า
เพราะว่าเพราะว่าอยู่บนเนี่ยเมื่อกี้เนาะ
อ่า
อาหารที่หก
โอ้
มันกลับมาหกสี่วะ
แต่ว่ารักไว้ตัวไหน
ทั้งร้อยบ่
เออ
เอาศูนย์เส้นเหรอ
โอ้ ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่ทีเดียวเลย
โอ้โธ่
อืม
แต่ถ้าเหมือนกันมาว่าถ้าเหมือนสองคู่นึง
เออ
กันตายไป
อ่าพี่น้องเดี๋ยวจะเขียนให้เป็น
จะสรุปให้
อ่ายืนยันหลักฐานว่าเพิ่น
อ่า
ให้มาแท้พี่น้องคือจังหวัดที่ผ่านมากับ
อืม
ปั้นเลยสี่หก
มากนะมากสองคู่นั่นแหละ
แต่ว่าส่วนตัวเจ้าตอนนี้
อืม
สองเจ็ดล่างหกสี่บน
คือ โอ้จิ๊ดจิ๊ดแค่นี้
มันทุ่มเหมือนกันไปเท่านั้น
แต่โตเก้านี่แหละติ
อืม
มักบ่ไปใส่มาใส่เลยติ
เจ็ดดังหน่วยบนเจ็ดดังหน่วยเอาวิ่งเจ็ดดังหน่วยล่าง
เอาผู้ใดมักเล่น
เจ็ดดังหน่วยล่าง
เอาพี่น้องฟังเอาดีๆนะ
หกหลักสิบบนเด้อได้
พิจารณาเอา
นี่ปะหกหลักสิบบนหก
หกหลักสิบบน
เจ็ดดังหน่วยล่าง
อ่า
นั่นแหละเจ็ดมาหลังหน่วยบนลางแต่แบบหกหลักสิบบน
อ่า
มักจะได้จับแซว
นี่บ่สามชุดนี่บ่
อ่า
นั่นใช่ละนี่
เฮ้ย
นี่แหละ
โอ
เบิ่ง้ดูพี่น้อง
อืม
นี่ล่าง
อืม
อ่า
บรรยากาศพี่น้องเอ้ย
ยาละสามคู่เหรอจะมักกี่เดียว
อ่า
บรรยากาศหาแนวทาง
มากทำแล้วเสียยามันเยอะ
อ่า
จับหาตัวยากเลย
เสียยามันเยอะ
ไอ้ว่าสี่หกแตกนี่จับตัวหาตัวยากหลาย
โอ้
อืม
ซื้อตัวซื้อตัวเก้าอีกแล้วต้องไปใส่ดอก
อ่า
ก็ไปใส่มาใส่อยู่ตี ตัวเก้า
โอ้ยางดี
ทางงบหน่อยนี่ก็คือสามารถแยกบนล่างได้
เอาจะสองตัวหันเลยเนาะ
สองตัวเท่านั้นพี่น้องเอ้ย
อืมหกสี่กับแต่สองเจ็ดเท่านั้นแหละ
อ่า เอา
อ่า
ที่หลายถึงหลายตัวเนาะ
อืม
อันที่ประกันไว้ท่านละ
อ่า
อืม
โอ
มาแต่ว่ามาครบตัวนี้ทั้งบนทั้งล่างตัว
้
ไม่ได้ลาง
นี้
อ่าปาดโทษปาดโทษ
มีโอกาสจะสามตัวแตกมั้ย
มี
อ่านั่นเห็นบ่พี่น้อง อ่ารอบที่แล้วสี่หกไม่ได้กลับ
อันแต่ว่าสั่งก๋วยเตี๋ยวกินหาเลยแม่นบ่
นั่นแหละ ของข่อยใจข่อยใจใจพื้นอย่างนี้เดียวมันเนี่ย
อ่าแต่
ใจไปมันเนี่ย
เจ้าของนี่คือคือมั่นใจมากๆเลย
มันมามันมาเขาทุกวันเขาเทียน
ที่
เขาวันนี้เด็กตัวนี้
โอ้
มาเขาทุกวันแล้ว
งวดที่แล้วว่าตัวไหน
มัน สองสี่สองหก
ออกสองหกกันบ่
สองหกลาง
เออ
มันมันมาห้าศูนย์ห้าสอง
เออ
อ่า
ห้าศูนย์ห้าศูนย์นี่มันออกห้าศูนย์ลางมา
อืม
ถ้าแตกอีกเป็นงวดที่เท่าไหร่นี่ล่างเฉพาะล่างนี่
สาม
เป็นงวดที่สามถ้าแตกอีกนะถ้ามีสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดนี่
มันออกสองหกลาง
อ่า
กับห้าศูนย์ลางมามันนี่สองเจ็ดนี่
คือเป็นงวดที่สาม
อืม
โอ้ตั้งนี้ชัดๆพี่น้องเน้นล่าง
เป็นกระบวนมันก็ออกบนมันก็ออกกันสองสี่มา
สิขึ้นบนนี่กับพิจารณาเอา อ่า
สองสี่ของเป็นหกเป็นหกคือเขาเขาหกสี่เขา
อ่า
แล้วมันก็ห้าศูนย์มาเป็นก็หกศูนย์เขาแต่มันกันได้นะเป็น
อ่า
อ้าวพี่น้อง อ่า มาแล้ว อ่า
เห็นมั้ยล่ะ
จับช่วยเพิ่นด้วยบานพี่น้องตัวที่อันนั้นถือเบิ่งคักๆตัวว่าขอเขียนถือบ่
งั้นถือไปจังสิยก
แล้วยางละ
แม่นบ่นั่น
นั่นแหละ
อ่า
ยางละสามคู่นะ
อ่า
แต่วันมาสองคู่นะ
เก้าหกสามแปดหกศูนย์ศูนย์หกสี่คือตัวฟันบ่
อ่า
อ่า
โอ้
โอ
ทุกกันตาย
ถ้าล่าง้นี่ถ้าออกมาอีกนี่ก็คือเป็นงวดที่เจ็ดเป็นงวดที่สาม
สอง คนที่สาม
อืม
สองเจ็ด
อ่าเรียก
ทุกกันตายไป
อ่า
กันขึ้นไปสมมติเอา
โอ้
เออ
เอาไม่เป็นไร
อืม
เอาสามตัวพี่น้องตัดเอาเด้อ เก้าหกสามแปดหกศูนย์ก็ตัดเอาเพื่อตัดไผมักหกสามก็ตัดหกสามไผมักหกศูนย์ก็เอาหกศูนย์
หกหลักสิบมา
อ่า
หกหกสิบบน
หรือว่าผู้ใดมักคือเพิ่นนี่
อืม
ก็คือศูนย์หกสี่
เป็นเน้นให้แล้ว
ตัวนี้ตัวฟันของเพิ่น เนาะแต่ว่าล่างนี่
ตามมาเจ็ด
ซื้อแล้วนั่งทาเงินเลย
อืม
ขึ้นเงินในทันทีเลยลอตเตอรี่ไปหาไว้พี่น้อง
อ่าหาเก็บลอตเตอรี่ไว้ก็น่าจะว่างแล้วล่ะ
อ่า
เจ็ดเจ็ดดังหน่วย
ตอนนี้ สลากกินแบ่งน่าจะวางแล้ว
อ่าพอนมักตัวนั้นสองเจ็ดอ่าตัวร่องก็คือหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดครับ
อืมนั่นนั่นนั่น
อ่า ปาดโทษการันตีเลยงวดนี้พี่น้องแขนเป็นแขนเพิ่นว่า
เอาแขนแขนพี่น้อง
เอา แนวทางรัฐบาลไทยด้วยพี่น้องเด้อฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี
คือกล้องอย่างแค่นี้จริง
อ่าขอให้เฮงๆปังๆครับผมเนาะ
อ่า ให้เฮงๆปังๆ
สำหรับเซียนขุนไกรครับผมสวัสดีครับ
ฝนก็สิตกพี่น้องเอ้ย ฝนก็ได้พี่น้อง
เฮงๆปังๆทุกท่านครับผม